สวัสดีครับบ่าวเอ คนอุดร channel ครับมื้อนี้มาเฮ็ดหมูหันนี่แหละครับ
คุณแล้ว
หมูหันในภาค 2 ภาค 2 ภาค 2 ภาค 3 มั้งนี่แหละ ประมาณภาคนี้แหละ เอาไปรับชมครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว นี่ครับ
โซ่ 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 โซ่ก่อน นี่ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง
นี่ครับ
นี่
ว้าย
เท่หมด
นี่มา นี่ครับ
14 14
100 โล 100 โล แซ่บกันโลด มันแซ่บกันโลด
โอ้ มึงกองไฟลูกสิหันยังไงน่ะ
ดูนะ
เออ เปล่า เปล่า
โน่น โน่น ไปตากแดดนู่น
ไฟดู
นู่นน่ะ มันก็เช้าเลย
พูดนะ ตากล้องก็ไลฟ์ดิเดี๋ยวนี้
นี่ เอาตากแดดมันก็เช้าอ่ะ
นะครับ ไฟมันลุกแฮง เดี๋ยวไอ้ไฟมันค่อยๆย่างเบิ่งนี่ เอาเริ่มทำการแล้วครับผม เริ่มทำการแล้วครับ
มันใหญ่กว่าเตาหรือเปล่า
นี่ต้องตัดนี่ดิ
มาเลยมาพี่หมี
ผมบอกแล้วไม้ตัวนี้ยาวเห็นป่ะเนี่ย
เออ เอาวงเดือนมา
เฮ้ย บ่เป็นหยัง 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 เอาขยับให้มันนั่นเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
พี่ขยับมานี่ หมุนได้ หมุนได้ ลูกยกหมุนช่วยกัน นี่
มันหมุนบ่ได้ แต่มันกลับด้านได้
เออ ไม่ให้มันหมุนไง เราจะเอา
ตรงนี้แหละ ชอบ
สูงโพด
โอ้
เชฟกู
ชั่วโมงเดียวมันจะกินบ่
เชฟซื้อตัวมาจากไอ้แคลิฟอร์เนียบ่เนี่ยนี่ มือท่าครับผม
ช่างสี ช่างสี
ช่างสีมาท่าเองครับ ทุกครบทุกทาง ช่างเชื่อม
เออ
ช่างปูนก็มี ช่างสีก็มี
สีก็มี เอ้ย สร้างโครงสร้างนี่ สร้างเชื่อม
เอาสัมภาษณ์นะครับ ใส่สีท่าเนี่ยก็ใส่ยังแน่ครับ
โอ้ย อันนั้นผสมเทนเนอร์ครับ
นี่อีก
แล้วก็น้ำมันสน
เดี๋ยวพี่ทาให้ทั่วก่อน
ครับผม
ไม่ทา มาทาเมื่อกี้ให้ทั่วก่อนแล้วพลิกทีเดียว เออ กลับมันแหละ
เอาไป
ทาให้ทั่วเลยพี่จอ ตัด ไอ้ขามันด้วยนะ ขาด้วย ขาด้วย ครับ รอชมก่อนต่อไปครับผม เบิ่งครับ ย่างหมูได้ใส่ฮอดเลยวงเดือนนี่
ว้าย อยู่ในแคมป์ก่อสร้าง มันก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อสร้าง
สว่านก็ได้ใส่ สว่านก็ได้ใส่
สว่านยิงสกรูอย่าง
เลยวงเดือนก็ได้ใส่
ตามค่าเตาก็ได้นะ
ดาก้าเตาได้นะ ตาตัวใดแน่นะ
ใกล้ๆ เออ
เออ มันจังบ่ได้แบกเนาะ บ่มีการ เฮ้ย จงไว้แต่ค่ำแน่
เนี่ย ข้างหลัง
เหรอ บ่มีการ ไม่มีการตัดต่อครับผม
จัดไป
มาอย่างไรเชฟยกมือเนี่ย
คัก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 เลยนะ
โอ้ยย่างไม่ได้แล้วครับทำการซ่อมเนื้อย่างอีกแล้ว ย่างไม่ได้เพื่อน ซุ่มเยอะอะไรทาเนื้อย่างหมดสมประกอบ นี่ ตัวใหญ่ไหม
พอพอพอตีเอา
ตัวใหญ่หมด ย่างหมดสมประกอบ
ท้องมันต้องขังเยอะมันเดี๋ยวไม่สุก หมุนนะแม่ หมูหันหมูหัน หมูหันหมูปานเด้อแม่นหมูหัน
เอาล้างใส่พี่ ล้าง
โอ้หลังพอแล้วหลังเลยแป๊บเดียวก็กรอบ
บ้าพ่อ มันยังไม่พุงขึ้นเลยนะ
เริ่มตึงแล้วนะ
นี่มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ
เริ่มกล้ามแล้ว
ทำไมมันกล้ามแบบพุ่งหัววะ
ไฟอยู่นู้นเนี่ย
ไอพี่ไฟอยู่นี่นะ บ้าเองครับบ้าเองย่างหมูหัน นี่ ซื้อตัวมาจากร้านทั่วไป
มาก่อนมาก่อน ปักไว้ ตรงนี้อร่อยเนี่ย
เดี๋ยวรอช่วงตอนต่อไปนะครับ ตรวจสอบเลย นี่ชุดไปถึงเครื่องทางแล้วครับเริ่มตึงแล้วเนื้อเริ่มตึงแล้ว ครับ เนื้อเริ่มตึงแล้ว แช่แน่แช่แน่ที่ข้างหลังไง
ปั๊บ
ข้างหลังข้างหลัง
ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อ สักขั้นหนึ่งก็พอ
ระหว่างย่างหมูสุก ก็ลองเทียบเสียงมันกัน ครับ ครับครับครับแป๊บนึง ระหว่างเทียบเสียงครับผม เบิ้งธรรมทาบ่ นี่แหละไปอยู่คนอุดร channel ครับ มันมีแต่ลางหมูหันมันมีแต่อย่างหมูหันนะครับหลายอย่างหลายแนว เดี๋ยวเบิ่ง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  นี่ยำงำ นี่ครับก้อยผัก
ก้อยเอ้ยบอกผัวเลิกงานนะก้อยเอ้
เพิ่ม เออจะได้กำลัง
ย ไอเดือนไปไหน
นี่ครับมีฮอตบาร์บีคิวครับ
มันเป็นพี่เข้าไปอาบน้ำ เอ้าไม่ถึงเวลากินแล้วมันจะไปนอนเหรอ
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
หมาล่า
เออมาลาละ
นั่นน่ะลุงน้องจะขวางยังเปิงปังเปิงปังอยู่
พนักงานย่าง
อะไร
นี่ครับเดี๋ยวรับชมต่อไป ตอนกินหมูหัน สวัสดีครับ ว่าจะถ่ายตอนสุกให้เบิ่ง จนฮอดจักโมงมาเดี๋ยวเบิ่งก่อน ฮอด5 โมงกว่า
มาหมดแคมป์
ลืมเหลือซ้ำนี่แหละมึงรวดหาโมงกว่า นี่ที่เหลือครับ นี่ครับ ไอ้เหี้ยแม่งยกเลย นี่ครับผม เจ้านายครับ นี่ครับ หลังจากที่ย่างแล้วเอ้ามันไม่มีหมูเลย
หมูหมด
หลังจากที่ย่างแล้วมีแต่ผักครับบ่มีหมู
เรียบร้อย
นี่ครับหลังจากที่ย่างแล้วก็ได้กินเท่านี้นะครับ
เอาหมูไว้เสิร์ฟหน่อย
หลังจากเที่ยงครับจนฮอด6 โมง ประมาณ4 โมง ประมาณ4 โมง 4 โมงแรงครับได้กินมันตัวใหญ่ครับ ตัว ยัง14 โล15 โลครับตัวที่ได้กิน พอย่างแล้วก็ผมก็ต้องซับต้องหยัง ก็ได้ถ่ายได้ซ้ำนี่แหละครับ แล้วโอกาสหน้าก่อนปีใหม่ผมจะเฮ็ดให้อีกคลิปหนึ่งครับ อันนี้ของแท้ครับผม หลังจาก ย่างหมูย่างแล้วจับของขวัญครับผม
ของผู้ใด อันนี้
จะได้ยังของขึ้นบ่
อ๋อบ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นั่น
นั่นแหละระหว่างนี้จับของขวัญนะครับย่างหมูย่างเสร็จแล้ว
โอ้กูเบิ่งกับอะไร
หมูยังกินบ่หมดเลย
เฮ้ยยังหมูหมดไม่ยังจับของขวัญเนาะไทย
อย่า พี่กบอย่าหนูจับไปแล้ว
บอส อย่างน้อยเหลือของตกแล้ว
นี่
ไม่หยังเลยเนี่ยมันแล้วอยู่
เอามาแปะนี่500อ่ะ
อย่านะหนูจับไปแล้วอ่ะ
เอาดวงใครดวงมัน
พี่ก้อน
โอ้
มันเอาเปรียบกันมันเอาเปรียบกัน เอาใส่ซอง special
เดี๋ยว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 
ไปสองซองสองซองเดี๋ยวไปสองซอง special มีสองซอง
เออ
เดี๋ยว special มีซอง
นี่จะเป็นเชือกของเจ้า ไม่ยอมไม่ยอม
มึงคนยอมเลยวะ
อย่าถึงของจอเด้อ จอสุดท้ายเด้อ
special ตายแล้วรอ special
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หมดเลย เอาแค่นี้เด้อผม
ฝั่งนี้เราผมไม่ได้ยืม
จบแล้วเด้อจบแล้วเด้อ